เอจะเดินทางไหนก็ได้ เฮ้ยเดินทางไม่ออกถึงเลย เฮ้ย ขอพักเอ เอ๊ะฉันเจอเห็ดแล้ว ขอกินหน่อยเยอะอืมเอะ เอะ ไม่เป็นไรทนอยู่ เดินทางต่อ เดินทางต่อนิกา
จูเอซีเตอร์
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยเลยอ่ะ เอ๊ะอะไรปวดท้อง อุ้ย ไปหาที่ ไม่ต้องร้องนะลูก อ่ะ นี่ไหมนั่งลงนะ อืมเดี๋ยวกล่อมนะ ดูดิฮะ เขาชอบผู้ชายแล้วนะลูกนี้ เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนชุดให้นะ พ่อชอบชุดสีเขียวนะ ที่พ่อได้แต่งชุดเอาไว้นะนะ ลูกตามมาพ่อได้นะ ไอ้ลูกนี้นี่เป็นลูกผู้ชาย